สาระการเรียนรู้ในด้านภาษาจะเน้นให้เด็กได้ฟังได้พูด และเด็กจะได้พูดได้อย่างมีอิสระตามความเหมาะสมค่ะ ซึ่งการที่เด็กได้แสดงการพูดออกมานั้น ก็จะเป็นการสะท้อนในเรื่องของพัฒนาการในด้านสติปัญญาสำหรับเด็กเช่นกันค่ะ คอนขึ้นไปหาพี่นางฟ้าเทวดาบนท้องฟ้าแน่เลย เด็กๆว่าไปถึงไหมคะ
เดี๋ยวพ่อต้ม
เหรอ
เดี๋ยวต้มเดี๋ยวกินไปนู่นฟ้ามันก็หายแล้ว
เหรอคะ
พี่ค่ะอยากปั้นบัวลอย
พี่คือแบ่งพี่กระฟิวทำด้วย งานเรามีเยอะมากเลย อันนี้เลือกคนที่จะช่วยงานได้เยอะๆมาแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้น้องมาช่วยปั้นแป้ง เนาะ
ปั้นแป้ง
สำหรับสาระการเรียนรู้ในระดับประถมวัยตามแนวการศึกษาวดอปนะคะ สาระแรกจะเป็นในด้านของภาษา สาระที่ 2 คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ รายละเอียดในส่วนของสาระการเรียนรู้ในด้านภาษา จะเน้นให้เด็กได้ฟังได้พูด และเด็กจะได้พูดได้อย่างมีอิสระ ข้อ 3 รักตัวเองแล้ววันจันทร์เราทำอะไรบ้าง ไปเก็บดอกไม้ ร้อยดอกไม้ไหว้พระ แล้วก็ วันนี้วันจันทร์เราจะปั้นขี้ผึ้งนะคะ ซึ่งการที่เด็กได้แสดงการพูดออกมานั้น ก็จะเป็นการสะท้อนในเรื่องของพัฒนาการในด้านสติปัญญาสำหรับเด็กเช่นกันค่ะสำหรับในส่วนของสาระในด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ที่ครูได้ถ่ายทอดและได้พาทำในชั้นเรียนค่ะ 5 6 7 5 6 7 อีกครั้ง8และ90อีกครั้ง8และ90นับอีกที นับดีดี1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7อีกครั้ง8และ90อีกครั้ง8และ90เดี๋ยวเรามาดูว่าเพื่อนๆมากันกี่คนนับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 ซึ่งสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จะแทรกอยู่ในกิจกรรมทุกๆอย่าง เช่นในเรื่องของการทำอาหาร เด็กก็จะได้หั่นได้ทำอาหาร อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการหั่นแครอท เด็กจะได้เรียนรู้ทรงกลม ได้เรียนรู้สามเหลี่ยมหรืออย่างไรก็แล้วแต่ในกิจกรรมที่ครูพาทำ หรือแม้กระทั่งในการเล่นของเล่นค่ะ เด็กจะได้เรียนรู้รูปทรงต่างๆ ผ่านกิจกรรมอิสระที่เด็กได้เรียนรู้ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของคณิตศาสตร์ เวลาที่เด็กทำกิจกรรม ในเรื่องของการจัดอาหาร ในเรื่องของการจัดอุปกรณ์สำหรับรับประทานอาหารค่ะ เด็กจะได้เรียนรู้และก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำอาหาร เด็กจะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านกิจกรรมต่างๆค่ะ แม่วิก็ส่งด้านนี้นะ คนรับก็รับตรงนี้เข้าใจไหม ให้แม่วิช่วยไหมคะพี่บิว จะเสร็จแล้ว ของพี่กุยเสร็จหรือยังเอ่ย หั่นให้หมดค่ะ พี่กุยใช้หั่นให้หมดเลยค่ะ